น้องปรางนะคะ รวมทั้งคุณรอนเอง
ขอเสียงตบมือด้วยครับ
ค่ะจากละครเรื่องบาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
มีแฟนคลับบางระจันไหมคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอเสียงแฟนคลับบางระจันหน่อยเร็ว
ขอเสียงหน่อยครับ
เมื่อกี้เล่นมุก
ครับ <laughs> บางระจันนะครับ ใช่ครับก็วันนี้เป็นตัวแทนครับจากชาวค่ายครับ
อ่า
บางระจันบริษัทบอร์ดคาสไทยเทเลวิชั่นจำกัดนะครับ ก็วันนี้พบกับแม่เฟื่องแล้วก็พี่ฟัก
ค่ะ
เอ๊ะแต่ในเรื่องเขาไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นี่ครับ
ไม่ใช่ครับผม
แล้วถ้าออกรบชุดนี้
โอ้โห
โอ้โหสกปรกหมดแล้วชุด
ไม่รอดไม่รอด
ไม่ไหวมั้ง
ช่วงนี้เข้าเมืองครับ ก็เลยแต่งตัวให้เข้าให้ไปสมยุค
ก็เลยต้องแต่งตัวนิดนึง
สมสมัยนิดหนึ่งครับ
อืม
วันนี้มีอะไรมาฝากคะ
มีเพลงค่ะ เมื่อกี้ก็ dance กันไปเต็มที่แล้วนะคะก็
ครับ
ครับ
พักบ้างนิดนึง เป็นเพลงช้าๆ
พักร่างนิดนึง
มีเพลงเป็น beat ช้าลงนิดนึง
ใช่ครับเป็นเพลงคู่ครับ
ครับ
มาฝากพี่น้องชาวไทยรัฐวันนี้ด้วย
โอเคครับงั้นช่วงนี้เรายกเวทีให้กับน้องปรางและน้องรอนจากบางระจันครับขอเสียงตบมือ
ครับ ได้ครับ
ขอบคุณค่
ด้วยครับ
ขอบคุณครับผม
ะ
นะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีเพลงมามอบให้กับทุกคนได้ฟังกันยังไงก็ถ้าเกิดร้องได้ช่วยกันร้องหรือว่าร้องไม่ได้โบกมือไปตามจังหวะเพลงก็ได้ครับผม ครับ
หรือเพราะโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันจึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
หรือเพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ใจ และฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้
เหมือนเส้นได้บางๆเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ
ครับผม
แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่าง
คนค้นเจอ
แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน Oh, yeah. ฉันรู้ว่าเธอคืออีกครึ่งชีวิตที่หายไป รู้ว่าเธอเติมใจ ของฉันให้เต็มได้
ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจต้องมากมา รู้รักคืออะไรก็เพราะเธอคนนี้
เหมือนเส้นได้บางๆเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรก็ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้
ขอดูมือหน่อยครับผม
ว
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเจอ
เราโชคดีที่เราต่างคนพบเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน เธอคือคน ที่รอคนที่ใจ ขอมา ฟ้าส่งเธอให้กัน
ไม่ว่านานเท่าไรก็จะรักเธอ มั่นใจ
ว่าเธอคือคนนั้นรักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนพบเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ไม่น่าเลยชาวบางระจันรอนข้าไม่สงสัยเจ้าดอก
ทำไมครับ ครับ
เหตุใดเจ้าจึงร้องเพลงเพราะแต่ข้าสงสัยแม่เฟื่อง
จริงๆแล้วแม่เฟื่องนี่เขามี skill การร้องเพลงเรื่องดนตรีนี่มา นานแล้วครับ แต่ว่าคนจะไม่ค่อยได้รู้ว่า ตัวปรางเนี่ยคือร้องเพลงเพราะร้องเพลงเพราะมากด้วยอยู่แล้ว
เจ้าช่างสวยยิ่งนัก ไม่เฟื่อง
ก็ ใฝ่ฝันว่าจะได้รากกระเป๋าออกจากบ้าน AF บ้าง
อยากเป็นเด็ก AF เหมือนกันใช่ไหม
แต่พอดีเป็นนักแสดงซะก่อน
บังเอิญต้องเข้าค่ายซะก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมเองก็
อดเข้าบ้าน
ช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้ร้องเพลงเหมือนกันครับ ช่วงหลังก็ถ่ายแต่ละครเหมือนกันนะ
แต่ก็ยังเสียงเพราะอยู่นะครับ
ใช่ค่ะยังเสียงเพราะอยู่ทั้งสองคนนะเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ
ใช่
เนาะ
นอกจากละครเรื่องมาราจันตอนนี้ทั้งสองคนมีผลงานอะไรฝากไหมครับ
ครับผมก็ของผมมีพิธีกรรายการครับผมนักคิดตุรีอาเซียน ASEAN Educator ครับก็ลองติดตามดูกันได้
ดูมีความรู้มากเลยทีเดียว
เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะบทบาทพิธีกร
เนื้อหาเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับก็เป็นพิธีกรเกี่ยวกับเรื่องของประชาคมอาเซียนครับ
โอ้
ใช่ในรายการก็จะมีเด็กๆนะครับผมชั้นประถมมัธยมเนี่ยคือมาเป็นแขกรับเชิญในรายการครับแล้วก็
อ๋อ เดี๋ยวเชิญน้องๆไทยรัฐวิทยาไปร่วมรายการด้วยนะฮะ
แล้วตัวผมเองก็จะเป็นเขาเรียกว่าหัวหน้าทีมในการนำเรื่องความรู้ของอาเซียนเนี่ยมาให้กับน้องๆได้ชมแล้วก็ได้รับรู้กันใช่ครับ
เป็นอีกหนึ่งรายการดีๆ
ใช่เป็น
เตรียมพร้อมต้อนรับประชาคม
ใช่ครับช่วงนี้ก็รับหมดนะครับ
อาเซียน
งานร้องเพลงงานแสดงงานพิธีกรผมเหมาหมดเลยตอนนี้นะ
เลยไหมคะ
รับทุกจังหวะ
เหมาหมดเหมาหมดครับผม
ฝากบ้าง
ครับ
ค่ะของปรางก็มีละครทางช่อง3เหมือนเดิมค่ะ มีเรื่องสายลับรักปวดแล้วก็กำลังจะเปิดซีรีส์บริษัทรักอุตรุดยังไงก็ฝากค่ะไปเรื่อยๆค่ะ มีเรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆ แต่เป็นงานแสดงมาเรื่อยๆ ร้องเพลงล่ะ มีทาบทามบ้างไหมคะ
แหมก็ถ้าจะจ้างไปร้องตามงานอีเวนต์นี่ก็ว่าง
ก็
โชว์ตัวโชว์ตัว
แม่เฟื่องก็รับอยู่
รับหมดนะรับหมดนะ
โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งน้องรอนแล้วก็น้องเฟื่องด้วยนะเอ้ยน้องปรางด้วย
ไม่เป็นไร
แม่เฟื่องน้องปรางด้วยนะคะในโอกาสนี้นะคะ ขอเชิญคุณดำริศวิริยกุลนะคะขึ้นมามอบของที่ระลึกให้กับทั้งสองท่านด้วย
ขอเรียนเชิญครับ คุณดำริศวิริยกุลครับ
ค่ะ
อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะ
อ่ะเรียนเชิญเลยครับ
เรียนเชิญค่ะ เป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะ จากทางไทยรัฐทีวี
ไทยรัฐ
ยินดีมากครับผม
วิทยานะฮะ
ค่ะสำหรับตัวแทนจากบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือด้วยนะครับผม น้องปรางกับน้องรอนนะครับ
ขอบพระคุณนะครับนะครับ
ให้ช่างภาพเก็บภาพนะครับ
ฟังเพลงเพราะๆ
ขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองคนครับ
ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะฟังเสียงเพราะๆกันด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เจ้าช่างสวยยิ่งนักแม่ปรางเอ้ยแม่เฟื่อง
เจ้าช่าง
เอาล่ะ ต่อไป